สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้อง วันนี้เราบินด่วนนะครับพี่น้อง มื้อเช้านี้สิเว้าให้ฟังว่าเกิดหยังขึ้น นอนหลับอยู่ นอนหลับอยู่เทิงเตียงอยู่ อีน้ำตาลเคาะประตู ตึ้ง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  พี่ ด่วนเลย มีงานว่าซั่น มันงานอิหยังล่ะ คืออยู่ขอนแก่นอยู่ มีงานอยู่กรุงเทพฯ พะนะ งานอิหยังล่ะ มีงานไลฟ์สดพะนะ มีไลฟ์สดอิหยังน้อ สรุปแล้วผู้จัดการหรืออิหยังนี่ล่ะ ประสานงานกันจั่งใดนี่ล่ะ ประสานงานผิดพลาด บ่ทันได้สืบสวน แต่คนเดือดร้อนคือข่อย คือหยังวะติ ข่อยนอนอยู่ล่ะ ตามจริงอะ ข่อยต้องนอนเบิดกลางวันละมื้อนี้ กลางคืนข่อยสิมีงานอยู่อันสระบุรี ข่อยต้องฟ้าวจองตั๋วเครื่องบินด่วน เพื่อที่จะบิน เพราะว่าวันนี้เราเป็นศิลปิน เราไม่รู้ว่าการจัดการคิวของดูแลคิวให้เราอะยังไง ผิดพลาด ผิดพลาด เฮ็ดให้ข่อยต้องจองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็อาบน้ำขึ้น มาลึงตึงตังขึ้น หอบกระเป๋าแล่นขึ้นสนามบินพี่น้อง ใครอยู่บ้านอยู่ใกล้สนามบินอยู่ แล้วมื้อแลงนี่ต้องมีงานอยู่สระบุรี ข่อยต้องไปกรุงเทพฯ แล้วโตดรถไปสระบุรีต่อพี่น้อง นี่แหละเรื่องราวดีๆของมื้อนี้ เรื่องราวดีๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในหนึ่งวัน เกิดอะไรขึ้นปะติ นี่ล่ะเกิดขึ้นแล้วมื้อนี้พี่น้อง ก็เลยได้บ่ลึงตึงตังขึ้น เป็นไอ้หนุ่มเสือดาวคะนอง โอ้ย พี่น้อง ลุ้นๆ ชีวิตข่อยบ่ได้ขึ้นนำเจ้าของ ขึ้นนำอันบักโบด ขึ้นนำ โอ้ย อิหยังแน่ เดี๋ยวมื้อนี้จะได้สืบสวนว่าทำไมคิวมันถึงไปผิดพลาดแบบนี้ ดีนะวันนี้เราบินทัน ถ้าเกิดบินไม่ทันนี่ ยังไง เกิดอะไรขึ้น การประสานงานผิดพลาดได้ยังไง เกิดขึ้นยังไง โอ้โห พี่น้อง ลูกค้าก็ด่าข่อยตายเด้อพี่น้อง ต้องสืบสวนมื้อนี้ แทนที่สินอนแซ่บๆ พี่น้อง อีน้ำตาลตื่นเต้นแฮงบัดนี้เคาะประตูตึงๆ แม่นหยังน้อ ไฟไหม้บ่ มีงานด่วน ข่อยก็เลยบ่ได้นอน ก็เลยสรุปแล้วต้องบินขอนแก่นดอนเมือง และไปไลฟ์สด เจอกัน
เอา สู้ๆ จ้าพ่อไก่ สาวบึงกาฬเป็นกำลังใจให้เด้อ จั่งซี้แหละเนาะ คนดัง คนดัง คนปัง ผู้จัดการกะมีการผิดพลาดแหน่ แต่ว่าอย่าผิดพลาดดูเด้อ ผู้จัดการโบดเอ้ย อีโตนพ่อไก่เฮาแหน่จ้า มื้อนี้กะมีงานอยู่สระบุรีแก่งคอยจ้า ฟ้าวบินไปไลฟ์สด แล้วก็ฟ้าวขับรถกลับมา แก่งคอยสระบุรี เอฟซีอยู่แก่งคอยสระบุรีรอพ่อไก่อยู่ เฮ็ดได้ สาวบึงกาฬเชื่อว่าพ่อไก่เฮ็ดได้ พ่อไก่ผ่านมาคักแล้ว เก่งคัก แม่นพ่อไก่นี่ล่ะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้จ้า เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดที่ว่า อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่มีหยัง มีแต่โตมา นี่ๆๆ เบิ่ง ลาวเก่งจั่งซี้ล่ะ มาแต่แรกแล้ว ลาวสิมาแต่โตโคโลจั่งใด ก็บ่เบิ่งน้อ ผู้เว้าก็บ่เบิ่งน้อ มื้อมานั่น ขี่ฟอร์จูเนอร์